ค่อยๆหมุนเด้อเดี๋ยวพี่ตก
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องโก๊ะกับพี่แอมทำอะไรกันครับ
กำลังเชิดสิงโต
กำลังซ้อมชื่อโซ
ซ้อมเชิดสิงโต
ใช่
กำลังปีนเสาดอกเหมยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้นะน้องโก๊ะก็กำลังบ้าเชิดสิงโตนะครับก็เลยต้องลากพี่แอมมาเล่นด้วยใช่ไหม
ใช่
เล่นคนเดียวมันไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้
ไม่สนุกเลยครับ
ไม่สนุก
น้องโก๊ะนะครับก็บ้าหัวสิงโตจริงๆนะครับใช้คู่ถังกระมังหม้อนะครับมาเป็นหัวสิงโตนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ กำลังฝึกวิทยายุทธอยู่นะครับ พ่อก็เลยนะจัดการนะเอาถังของน้องโก๊ะไปพ่นสีนะดัดแปลงเป็น
เอาหัวสิงโต
DIY นะครับเป็นงาน DIY นะครับ เป็นหัวสิงโตให้น้องโก๊ะนะเพราะว่าน้องโก๊ะเคยขอซื้อใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
่
ซึ่งมันมีราคาแพงมากเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหม เราก็มี อะไรนะมีของอยู่ที่พอจะดัดแปลงได้นะครับ ไม่รอช้ารับไปเลยมาดูกันครับ นี่พี่แอมรีวิวหน่อยครับ
อ้าวนี่ก็ถือว่าอย่าเพิ่งอันนี้นะเฉยๆ
นี่ก็เป็นถังอันเดิมของน้องโก้นะครับ
นี่ ใช่
นี่มีปากนะครับแต่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ประดับปีใหม่นะ
ขน ใช่ขน
มีเขาเรียกอะไรพี่แอมกระดิ่งครับนี่ใส่หัวสีชมพูครับ
กระดิ่งกระดิ่ง นี่ตาทำจากสติกเกอร์
ดวงตานี่ทำจากสติกเกอร์นะครับ
นี่
นี่สิงโตก็ใจร้อนจะเชิดอย่างเดียว ส่วนตัวนะครับผ้าขาวม้าครับนี่เป็นไงน้องโก้บอกก่อนถูกใจไหมครับ
ถูกใจมาก
ว้าวนี่นะครับแต่เพราะว่าหน้ามันไม่ค่อยเหมือนสิงโตเท่าไหร่หนู มันเหมือนอะไร เนี่ยมีหนวดมีเขาเหมือนชาวไวกิ้งอะครับเนี่ย
มันต้องงูตามันอะ ชอบไปกิน
ถ้ามีเขานี่ใช่เลยเพราะว่า นี่
อันนั้นไม่ใช่เขาอันนี้เป็นหู
อันนี้เป็นหูนะอ้าปากอ้าปาก <laughs> มีฟันด้วย โอเคเดี๋ยวไปลองเล่นกันครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันสักหนึ่งกระบวนท่านะน้องโก้นะก่อนจะขึ้นเสาดอกเหมยต้องทำไงก่อนครับ
ว่าย
อ้าวจัดการเลยครับ เขาดูมาเยอะนะเขาก็จะเก็บรายละเอียดมาพอสมควรนะครับ นี่ แล้วก็ติดการ์ตูนด้วยการ์ตูนที่ เป็นคนเชิดสิงโตครับโอ้โหนี่ครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขึ้นเสาดอกเหมยแล้วครับ ยังไงต่อ อ๋อมีการกลับ
อะไร
นี่นะต้องบอกนะไม่อันตรายนะครับเก้าอี้ไม่ได้สูงนะครับ พ่อก็ยังดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ
กระโดด
อีกรอบครับอีกรอบครับ
ตอนนี้ไม่มีการตก
<laughs> โอเค ยังไงครับน้องโก๊ะสนุกไหมครับ
สนุก
ถามก่อนชอบหัวที่พ่อทำให้ไหม
ชอบ
ชอบแค่ไหนครับ
ชอบแบบชอบมากเลยอะ
ชอบมากเลย
ชอบไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยใช่ไหม นี่นะครับหัวสิงโตนะครับก็เป็นงาน DIY นะ
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะครับโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมก็ขอตัวไปเล่นต่อกันนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ
บายบา
บายบาย
ย ขอแตะเอียหน่อย
งาบ